สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวบริการประชาสัมพันธ์เครื่องวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 นั่นเองนะครับมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้ จะพาท่านผู้ฟังไปติดตามทางด้านภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบไม่กลับกรองเพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวภายในศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นการลดต้นทุนจากการจัดซื้อปุ๋ยอินทรีย์จากภายนอกและสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการผลิตอาหารสัตว์ลดต้นทุนเพื่อใช้ภายในศูนย์การเรียนรู้และผลิตถ่านกะลามะพร้าวจากเศษกะลามะพร้าวเพื่อจัดจำหน่ายให้กำลังพลและประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นี่ก็เป็นภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงนะครับสำหรับข่าวบริการและข่าวประชาสัมพันธ์วส934พบกันใหม่ในวันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา